พอเราสีข้าวเป็นข้าวกล้องเสร็จเรียบร้อยมี2วิธีนะครับเครื่องนี้สามารถทำจริงแล้วทำ one stop ได้เลยสีทีเดียวเป็นข้าวขาวออกมาเลยแต่ตอนนี้ผมจะเอาข้าวที่ สีมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันกระเทาะไม่บดมาสีอีกรอบหนึ่งมากระเทาะเปลือกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขัดขาวนะครับขั้นตอนตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนทำสองส่วนนะครับจะผ่านตรงนี้เสร็จตอนนี้มันจะลงไปข้างล่างแล้วครับเข้าไปผ่านลูกขัดขาวข้างล่างแล้วก็ข้าวขาวก็จะออกตรงนี้นะครับสองส่วนนะครับรำก็จะออกฝั่งนี้นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็เปิดออกมาใหม่ ครับ พอผ่านตรงนี้เสร็จเนี่ยครับ ลงมาด้านล่างจะมีลูกขัดขาวอยู่ด้านล่างนะครับเราก็จะได้ข้าว ความจริงอย่างนี้ก็ไปหุงกินได้เลยนะครับถ้าไม่พิถีพิถันมากนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะให้มันสวยหน่อยก็ต้องไปแยกเอาเข้าหักออกนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นพวก ปลายข้าว และในนี้ ก็เป็นหลับ